เห็นบอกว่าแฟนนี่หายออกจากบ้านไปวันที่เท่าไหร่เล่าให้ฟัง
ไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดช่วงเช้าครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นน่ะเราไปติดต่อที่ไหนยังไงรู้ไหมว่าแฟนเราหายไปไหน
รู้จักแม่ครับเพราะว่า แม่โทรมาว่าทางบริษัทของของแฟนโทรมาแจ้งว่า แฟนได้ออกจากบริษัทแล้วแต่ไม่รู้ว่าออกไปไหน
อืม ครับ
คือตั้งแต่นั้นนะผมก็ตามมาตลอดจนกระทั่ง ต้องรอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงไปแจ้งความได้ครับ
อืม
แต่พอแจ้งความก็ รอสองวันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยต้องโพสต์ลงเฟซไปว่า แฟนหายตัวไป
อืม
วันรบกวนให้คนไทยทุกคนก็ ช่วยแชร์ใครเจอเบาะแสอะไรบ้างก็ ช่วยตอบกลับมาจากเบอร์โทรด้านล่างที่ลงในเฟซไปครับ
ครับ ก่อนที่แฟนจะออกจากบ้านหายไปหายตัวไปนะ ทะเลาะกันไหม
ก็มีบ้างแค่ภายในครอบครัวครับแต่ไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนั้น
ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
หลังจากนั้นเราไปแจ้งความยังไงบ้างไหม
หลังจากนั้นก็ไม่มีไม่มีแจ้งความครับ
อืม แล้ว เรารู้จักเพื่อนฝูงหรือว่าคนสนิทว่า พบเจอเจอแฟนเราที่ไหนยังไงบ้างไหมอ่ะ
เท่าที่คุยในในโซเชียลนะครับเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับทางเพื่อน
อืม
ว่า จะคอยสอดส่องดูให้
อืม
ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถ้ามีเบาะแสอะไรก็จะส่งข่าวมาให้ตลอดครับ
อืม อืม นี่ก็ยังติดต่อทางโทรศัพท์ได้ไหมแฟนที่หายไปอ่ะ
ไม่ได้ครับปิดเครื่องตั้งแต่ วันที่สามสิบเอ็ดประมาณสิบโมงเก้าโมงครึ่งคือติดต่อไม่ได้เลย
อืม เอาอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนหรือว่าอยากจะฝากบอกคนที่รู้จักพบเห็นแฟนเรายังไงบ้างไหมครับ
ก็ ขอขอความกรุณาครับ ช่วย ถ้าเจอเบาะแสยังไงก็ขอให้ติดต่อมา ตามเบอร์ในเฟซที่ผมลงไปนะครับ ก็
ประมาณเก้าโมงกว่าค่ะ ทางบริษัทโทรมาว่า
อืม
น้องวันไม่ได้เข้าทำงานแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยโทรไปหาลูกก็เลยบอกว่า ฝากข้อความตลอด
อืม
แล้วถามข้อมูลว่าคนขับรถเขาไปซื้อของไปอะไร เขาบอกว่า ลูกไปกับคนอื่น แต่ก็ไม่รู้ว่าไปกับใคร แต่ เขาไม่ให้ข้อมูลอะไรมากอะค่ะ
อืม หลังจากที่ลูกสาวหายไปเนี่ยได้ไปติดต่อขอแจ้งความที่โรงพักอะไรยังไงบ้างไหมครับเนี่ย
ไปศรีมหาโพธิ์ค่ะ
อืมแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่ายังไง
เขาก็ สอนว่าไม่ให้ ใจร้อนไม่ให้อะไรคล้ายๆทำนองว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าไปกับใครอะค่ะ
อืม
ก็คือจะไปขอคำปรึกษา
อืม
แล้วก็ ไม่ได้อะไรกลับมาก็ ข้อมูลอะไรก็ไม่ได้พอกลับมาก็ตามหาตามบ้านเพื่อนๆก็คือไม่ได้ความอะไร ก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.สาบัวค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ข่าวคืบหน้าเลย
ยังค่ะ
ติดต่อลูกสาวได้ไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ไม่ได้
อืม อยากจะพูดอยากจะฝากบอกอะไรถึงลูกสาวยังไง
ก็อยากให้กลับมาค่ะ
อืม
แม่แก่กับหลานลูกไม่กินข้าว